กัน
แหมมากินข้าวกันค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าวันนี้วันหน้า
วันนี้ป้ากินข้าวสวยค่ะ
ใครจะได้พรรคไหนพรรคหนึ่งออกหรือไม่อย่างไร
ฟังข่าวไม่เป็นไรหรอก
คุณตู่จตุพรบอกครับก่อนอภิปราย
อันนี้คือ ผัดเผ็ดเครื่องในไก่
ในพรรคร่วมก็ดูเหมือนนัดกลมเกลียวกันนะครับขอให้จับตาดู
น่าอร่อยมากเลย
หลังอภิปราย
อร่อยทั้งนั้นเลย อร่อยอร่อยทั้งนั้น
ถ้าเกิดหากมีข้อมูล
ผัดเผ็ดเครื่องใน
เลย
ชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลไปต่อไม่ได้แล้ว
ไก่ค่ะ ส่วนนั่นคือผัดถั่วงอก
เหมือนกรณีรัฐบาลของคุณบรรหารศิลปอาชา
แกงฟักทองค่ะ พริกน้ำปลา
ที่แกนนำพรรคร่วมไปยื่นคำขาดว่าหากไม่ลาออกจะไม่ยกมือขึ้นให้ จนต้องรับปากนะครับแต่สุดท้ายนาย
ร้อนนะ
เธอลองชิมอันนี้ยัง
บรรหารก็หัก ข้อตกลงด้วยการ
อากาศร้อน
ลองชิมดูสิ
ยุบสภาเพราะฉะนั้น
กินแล้ว
เอาเด็ดเอาเอาโยงเอาไอ้
ในการอภิปรายไม่วางใจแม้เสียง
อร่อยเผ็ด
ในสภา
เผ็ดมาก
โยง
ดี
โยงเอาชะอมไปกินที่น่ะเขียวน่ากินจังเลย
แต่หากเนื้อหาในการอภิปราย
เอาใส่แล้วก็เอาออกเลย
ทำให้
เออ
มันก็กินอ่ะ
ปล่อยไว้ไม่ได้นะคะ
ล้างยังเนี่ย
ก็
นะ
ขอให้รอดูหลังจากอภิปรายได้เลยฟังเสียงคุณตู่จตุพรครับ
ล้างละฉันเป็นคนล้างเอง มะม่วงเบาค่ะ มะม่วงเบาสุก
ก่อนการอภิปรายทุกคนก็รักใคร่กลมเกลียวกันทั้งนั้น แต่หลังอภิปราย
แกงฟักทองนี่บ้านนี้จะไม่ค่อยกินจะมีพี่สาวของแอดมินที่กิน
ถ้าข้อมูลมันชี้ได้ให้เห็นว่า ไปไม่ได้แล้ว นะครับเหมือนกรณีนายกบรรหาร
คนเดียว ข่อยกับบ่มักคือกัน
นะครับแกนนำพรรคร่วมเขาก็ไปยื่นคำขาด ว่า นะครับ ถ้าไม่ลาออก
ป้าก็ไฟบังคับค่ะ
ก็จะไม่ยกมือให้
ป้ากินผัดถั่วงอก
คุณบรรหารก็ต้องรับปากว่าจะลาออก
ใส่กากหมูด้วยนะ
แต่ความเชื่อของคุณบรรหารก็มาหักอีกทีนึง
เจียวจนเป็นกากเลยนะไอ้
นะครับเพราะฉะนั้น
หัวเอฟซีเบื่อกิน
มันหมูอ่ะ
หลายกรณีการอภิปรายไม่ไว้วางใจแม้ว่าเหมือนจะมีแต่ถ้าเนื้อหาอภิปรายแล้ว
แต่ อะไรอะกะหล่ำปีอะ
มันปล่อยไว้ไม่ได้นะครับให้ดูหลังจากการอภิปราย
ทั้งนี้ความชุลมุนว่า
แต่ว่า ข่อยบ่กินไก่เด้อค่ะ
จะสามารถบรรจุญัตติได้ทันสมัยประชุมนี้หรือไม่
อันนี้ข่อยบ่กินดอก มันเป็นไก่
หลังประธานสภายื่นคำขาดให้ฝ่ายค้านตัดชื่อ
อันนี้ก็หมูเยอะเกิน
คุณทักษิณออกจากญัตตินั้นนะครับ
ก็กากหมูไง
คุณจตุพรย้อนถามว่าหากคุณทักษิณเลี้ยงหลานอยู่บ้าน
กินนะ
ไม่ทำตัวเป็นสทร
กากหมูอ่ะ กินนะ
ตามที่ประกาศใครจะไปพูดถึงนะครับ
ฉันจะเลือกกินแบบ
ซึ่งในญัตติที่ฝ่ายค้านเขียนเนี่ย
ก็ตัวเองกินผักหมดแล้วมันก็เหลือแต่หมู
จะต้องระบุว่านายกรัฐมนตรีเกี่ยวข้องอะไรกับใคร
หมูเหลือไว้ให้ฉันกิน
หรือจะให้เขียนไปว่านายกรัฐมนตรีเกี่ยวข้องกับ
ต้องมาว่าให้ฉัน
ไม่ว่าแต่ฉันอ้วนใช่ไหม
ชายไทยไม่ทราบชื่อหรือว่าชายไทยทราบชื่อ
ใช่
มันกินไม่ไหวเลยมันติดมาเห็นไหม
แต่เขียนไม่ได้เพราะ
กากหมู
มองว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้
น่ากินมากเลย
ไม่ใช่งานง่ายของฝ่ายค้านเพราะคงประท้วงกัน
ผัดเผ็ดเครื่องในไก่
ไม่น่าอย่างเดียวนะ
อุตลุดเพื่อบีบไม่ให้อนุมัติ
อร่อยด้วยแหละ
อร่อยแต่มันเผ็ด
เอาละค่ะไหนๆพูดถึงลุงป้อมก่อนที่ลุงป้อมจะไปซัดหมัดเด็ดใส่ท่านนายกในสภานะคะ เรามาดูลุงป้อมเด็ดขาดกันหน่อย
อัน
ช่วงนี้เงียบเลยนะคะ
พริกเขียวมีไหมเนี่ย
ก็มีสมาชิกพรรคเนี่ยดันไปร่วมทำบุญกับฝั่งของคนโทและคนกล้าทำอะค่ะลุงป้อมถอดเลยค่ะไม่
มี พริกเขียวใหญ่ก็มีพริกเขียวเล็กก็มี
พริกเขียวเล็ก
รอนานนะคะ สั่งปลดทันทีเลยคุณผู้ชม
ตำ น้ำพริกเอือดร้านนะพรุ่งนี้
เรียกว่าทำเอาลุงป้อมเนี่ยโมโหเลยนะคะ
ตำพริกเอือดร้านให้สักสองสาม
ข่าวรายงานบอกว่า เจ็ด มีนาคมค่ะคุณผู้ชมมีคำสั่งนะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ก็ต้มผัก แล้วก็ไข่เจียวลูกนึง
ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐลงนามคำสั่งด่วนให้บุคคล
ไข่ทอด
ป้าคิดเมนูล่วงหน้านะคะ
รองเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคุณกาญจนาจังหวะเธอเป็นสสชัยภูมิเขต
อืมก็บอก
แม่ครัวประจำตัวมีอยู่แท้ๆ
สี่เป็นถึงรองเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐแต่กลับไปปรากฏภาพค่ะ
เดี๋ยว วันที่ยี่สิบกว่าเนี่ยทำเองได้แล้ว
ทำกิจกรรมไปร่วมงานบุญน่ะเปิดที่ทำการพรรคกล้าธรรมเมื่อวันที่หกมีนาคม
ไม่กล้า
ดังนั้นเพื่อความเรียบร้อยในการดำเนินการของพรรคพลังประชารัฐ
อันนี้ก็ทำเองได้ความจริงนะ
คุณดรุณิเครือวัลย์เลขาพรรคเสนอให้คุณกาญจนาพ้นจากตำแหน่งก็อาศัยข้อบังคับพรรคนะคะมีผลทันทีนะคะ
ระวังเอา ดูให้มันพ้นก่อน เดี๋ยวเขาจะว่าเอ้า
ไม่ใช่อะไรหรอกเราก็ต้องรักษา
โดยท่าทีของคุณกาญจนา
อืม
ต้องระวังตลอดไปแหละ
ก็คือต่อพรรคกล้าธรรม
จะเปลี่ยนใหม่เป็นครั้งที่สองอีกได้เปล่าไม่รู้
กลัวจริงๆเลยนะ
เรื่องไหนต่อเนื่อง
ตาย่านพี่น้อง
เดี๋ยวหลังจากนี้จะย้ายพรรคใช่ไหมไปร่วมการทำบุญนะนะคะเมื่อวันที่
จะดุเอา
ผัดถั่วงอก
สิบสามกุมภาพันธ์มันเคยมีภาพของการประชุมร่วมรัฐสภาคุณกาญจนาเดินมากับกลุ่มพรรคกล้าธรรมด้วยซ้ำ
ผัดถั่วงอกใส่กากหมูค่ะ
นะนำโดยคุณธรรมนัสพรหมเผ่าอะค่ะแล้วก็มีคุณบุญยิ่งนิ
ไหนพรรคหนึ่ง
มีผัดถั่วงอก มีแกง แกงฟักทอง ผัดเผ็ดเครื่องในไก่ค่ะ อาหารพื้นบ้าน ทั่วไป
จะไม่ยกมือขึ้นให้ จนต้อง
กาญจนาเหรัญญิกพรรคคุณรัชนีคงซื่อรองหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคย้อนไปอีกสี่กุมภาพันธ์พลเอกประวิตรนะคะทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุม
อร่อย
สสกลับไม่มาคือไม่ว่างมาประชุมพรรคแต่ว่างไปทำบุญพรรคอื่นลุงป้อมเลยบอกเอาไว้ไม่ได้แล้วค่ะ
อืม
เอาละครับคุณทักษิณชินวัตร
เนาะ
ค่ะ
ในสัปดาห์หน้าวันจันทร์นะครับก็จะเดินทางลงพื้นที่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับคุณผู้ชมครับไปพบปะ
อืมดู สายเบรก
มวลชนนะครับในงานเล่าเรื่องประสบการณ์การต่อสู้เพื่อ
ป้าก็จะอิ่มซะให้ได้แล้วนะคะ
อันเนี้ยหอมหอม
ประชาธิปไตยของมวลชนนะครับที่มหาวิทยาลัยพิษณุโลก
อยากกินตั้งแต่เมื่อคืนมาแล้วเนี่ย
ที่สมแขที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับโดยในการกำหนดการนี้นะครับคุณทักษิณเองก็จะเดินทางไปถึง
หอมแต่ไม่อร่อยเหรอ มันต้องอร่อยจะตายไป
อืม
ปุ๊บไปถึงงานก็ประมาณสักบ่ายโมงครึ่งครับพบปะกับมวลชนจากที่พิษณุโลกแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ
พอแล้ว กลางวันก็ไม่กินแล้ว
เอาละค่ะ
ก็จะมีพี่น้องจากจังหวัดพิจิตร
ป้าอิ่มแล้วนะคะ
อุตรดิตถ์นะครับแล้วก็กำแพงเพชรตากนครสวรรค์อุทัยธานีสุโขทัยก็มาร่วมด้วยหลังเสร็จภารกิจทักทายพูดคุยถ่ายภาพร่วมกับมวลชนคุณทักษิณก็จะเดินทาง
ป้าก็กินข้าวกับข้าวอย่างเดียว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน
บาย
กลับทันทีนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของเรานะคะ
ภารกิจของคุณทักษิณชินวัตรครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
มาที่อีกหนึ่งเรื่องที่รัฐบาลยื่นเรื่องไปแล้วนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้มีคำตอบแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือก่อนหน้านี้น่ะพรรคเพื่อไทยฝั่งรัฐบาลเขายื่นเรื่องให้ศาลพิจารณาเรื่องของการตี